เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุกสองเดือนกับ Food News
จะทำบุญทั้งทีนะความเชื่อของคนไทยทั่วไป อาหารการกินที่จะใส่บาตรหรือทำบุญจะต้องชื่อเป็นมงคลนะคุณผู้ชม อย่างเช่นข้าวผัดอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นข้าวผัดลาบ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะใส่บาตรกับอาหารจานที่ชื่อเป็นมงคลกับชีวิตของพวกเราดีไหมคุณผู้ชมข้าวผัดลาบหมูย่าง เราก็ใส่น้ำมันนิวทริเบนลงไปในกระทะนิดนึง หมูย่างก็จัดการลงกระทะซะก่อน อุ่นซะให้หมูเนี่ยสุก คนไทยมีความเชื่อว่าจะใส่บาตรต้องใส่แต่ของดีๆ ดูสิหมูหั่นชิ้นเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย ชิ้นใหญ่ๆ ทำบุญด้วยความเต็มใจ อะไรที่ดีที่สุด เอาล่ะ พอหมูเริ่มจะสุกหอม เพราะหมูมันสุกอยู่แล้วนะคุณผู้ชม เราก็ใส่ข้าวสวยลงไป เสร็จแล้วก็จัดการผัดข้าวซะ กับหมูย่าง เพื่อความเป็นข้าวผัดที่มีรสชาติดี มีความเป็นลาบสมชื่อ ผงปรุงลาบใช้ตั้งแต่ต้นปีเลยนะคุณผู้ชม ใส่ไปสักซองหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ผัดให้เข้ากันนะคุณผู้ชม อย่าผัดจนเผ็ดมากจนเกินไปนะคุณผู้ชมนะ เช้าๆพระท่านฉัน ท้องยังว่างๆอยู่ จะไปทำอันตรายพระ จะทำบุญทำอะไรก็ต้องคิดถึงสุขภาพพระด้วยนะคุณผู้ชม เสร็จแล้วก่อนจะยกขึ้นเนี่ย ตอนนี้ข้าวยังร้อนๆอยู่นะคุณผู้ชม อันนี้กระเทียมซอย ใส่ลงไปให้หอมๆเพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อย หอมแดงซอยใส่เยอะๆ เสร็จแล้วก็ใบมะกรูด โอ้ต้องใส่ เสร็จแล้วตอนนี้เราปิดไฟ แล้วก็ผัด เสร็จแล้วเราก็ใส่ต้นหอมซอยลงไป ให้หมด ผักชีฝรั่งซอย เสร็จแล้วเราก็จัดการคลุกเคล้าให้เข้ากัน พริกขี้หนูแห้งทอด ผัดไปด้วยหมกหมก บางคนเขามันโรยหน้า โรยหน้าไม่หอม เท่ากับหมกหมกเข้าไป เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะตักใส่โถ เตรียมไปใส่บาตรนะรีบปิดฝาไว้ก่อน ประเดี๋ยวข้าวจะเย็นหมด พระยังไม่มาเลย เรายังทำขนมได้อีกหนึ่งอย่าง เดี๋ยวเราไปใส่บาตรพร้อมขนมจริงนะ
ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วสาวสาวจ๋าอาจารย์ยิ่งศักดิ์เขามาชวนทำอาหาร
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับปวชและหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท ยิ่งศักดิ์ฟู้ด ดอท คอม